อะไรเลย
ดีๆเดินดีๆ
วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวตลาดถนนคนเดิน คลองโอ่งอ่างย่านสะพานหันค่ะ เย้ ซึ่งเป็นถนนคนเดินสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเรานะคะ จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงคลองโอ่งอ่างกันแล้วนะคะ ก็เราก็จะเน้นการกินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกินไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มตั้งแต่อาหารอินเดียก่อน <laughs> แล้วก็มาแวะซื้อปลาหมึกย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกิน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  เพราะวันนี้เราจะมากินอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินกินกินและกินนะคะ เรามาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของคลองโอ่งอ่างกันก่อนค่ะ คลองโอ่งอ่างเป็นส่วนหนึ่งของคลองรอบกรุงที่ต่อจากคลองบางลำพู ตรงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ปลายคลองไปออกแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้วัดบพิตรพิมุขวรวิหาร สาเหตุที่เรียกคลองโอ่งอ่าง สันนิษฐานว่าพื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นสถานที่ขายภาชนะดินเผาโอ่งอ่างจากชาวจีนและชาวมอญ กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีสั่งให้เรียกชื่อคลองตลอดสายว่าคลองรอบกรุง ต่อมาเมื่อตลาดสะพานเหล็กถือกำเนิดขึ้น ส่งผลให้คลองแห่งนี้ต้องพลัดพรากจากแสงแดดนานถึง สามสิบ ปีเต็มเลยค่ะ และการปรับภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างได้มีเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ เป้าหมายหลักก็คือการคืนพื้นที่คลองและพื้นที่สาธารณะให้กับประชาชนทุกคน ช่วยฟื้นคืนวิถีชีวิตชุมชนริมคลอง และเป็นต้นแบบแห่งการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนเลยค่ะ
เอารอบนี้มาเป็นพวงพวง พวงใหญ่หรือพวงเล็กเราอ่ะ
พอสมควร
ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะคะ เขาจะออกแบ่งออกเป็นโซนๆค่ะ จากที่พี่แพรได้ไปสัมผัสมานะคะ จะแบ่งออกเป็นโซนประมาณดังนี้ค่ะ อย่างโซนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นลานกิจกรรม Activity Area ค่ะ จะมีการแสดงดนตรีสดนะคะ อย่างวันนี้ก็จะมีการโชว์วงดนตรี มีการให้ทุกคนได้มาร่วมรำวงด้วยกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ แล้วก็จะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เขาก็จะมีการเตรียมโชว์นาฏศิลป์รำไทย แสดงศิลปวัฒนธรรมต่อจากนี้ค่ะ แล้วก็แอบเห็นป้ายเขาจะเตรียมจัดงานสงกรานต์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาร่วมงานนะคะ มาร่วมงานได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการเปิดหมวกของนักร้องมืออาชีพ แล้วก็มือสมัครเล่นค่ะ ซึ่งแต่ละวงนะคะ พี่แพรขอกระซิบว่าบอกเลยว่าเพราะมากๆจริงๆค่ะ
อ่ะแล้วแล้วชนชน อ่ะ ใช่ เห็นไหม เขามีโชว์แสดงต่างๆ
ทีนี้เราก็จะมาถึงโซน Creative Terrace นะคะ ก็เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ สตรีทอาร์ตค่ะ จากศิลปินชื่อดังต่างๆนะคะ ที่วาดไว้ บอกได้เลยว่าภาพวาดสตรีทอาร์ตที่นี่นะคะ สวยมากค่ะ คือละสายตาไม่ได้ทุกรูปเลยค่ะ คือสวยจริงๆ แต่ละโซนแต่ละรูปนะคะ บาง บางโซนก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา เมื่อก่อนคลองโอ่งอ่างเป็นยังไง บอกความเป็นมาประวัติศาสตร์ผ่านผ่านรูปวาดนะคะ ซึ่งมีหลายอย่างที่เคยอยู่ตรงนั้น แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว อย่างเช่นโรงลิเกแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ นะคะ คนที่ชอบเสพงานศิลปะนะคะ เชิญมาเที่ยวคลองโอ่งอ่างนะคะ ครบเครื่องจริงๆค่ะ ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะคะ ท่านมีนโยบายค่ะ ได้พูดคุยกับทางชุมชนว่าจะทำอย่างไรดีนะ ให้พื้นที่คลองโอ่งอ่างได้คล้ายกับเป็นถนนคนเดินนะคะ แต่หากทำเป็นถนนคนเดินแบบปกติก็จะไม่ต่างกับสถานที่เปิดพื้นที่ให้คนมาขายของใช่ไหมคะ และท่านผู้ว่าท่านก็เลยนำศิลปะค่ะ มาเชื่อมโยงกับถนนคนเดินนี้ เชื่อมโยงกับชุมชนและวัฒนธรรมของที่นี่ค่ะ จากนั้นก็จึงได้มีแนวคิดเชิญศิลปินดังๆนะคะ มาร่วมสร้างงานศิลปะด้วย หรือที่เรียกว่าสตรีทอาร์ตนี่แหละค่ะ
ฮะ โทษค่ะ ขออนุญาตนะคะ หนึ่งสองสาม เออจำได้เนี่ย เราเมื่อก่อนเรามี Walkman
กล้อง
ใช้ได้ตั้งนาน
กล้อง
ของเก่านะคะ
กล้องกล้อง
กล้องรุ่นแม่เนี่ย
กล้องสองทางไกล
เอ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่ไม่รบกวนไม่
ม้าขา
หืม
คราวนี้ใช่ไหมคะที่ม้าบอกว่า
ใช่ นี่แหละชื่อคลองโอ่งอ่าง
แต่มาม่าบอกว่า
แต่
พายเรือ
เดี๋ยวจะเดินเราต้อง
ฟรี
มันไม่ใช่มีแค่นี้ เราต้องค่อยๆเดิน
นอกจากนี้นะคะ เขายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ประจำคลองโอ่งอ่าง นั่นก็คือการพายเรือคายักล่องชมความงามสองข้างทางของคลองโอ่งอ่างนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวค่ะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ จัดเตรียมเสื้อชูชีพให้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นการดูแลรักษาความปลอดภัยการให้บริการประชาชนสำหรับพี่แพรนะคะ คิดว่าเอาไปเลยค่ะ เต็มสิบค่ะ ผ่านค่ะ ทุกคนสามารถเข้ารับบัตรคิวที่ท่าน้ำใกล้สะพานดำรงสถิตได้ก่อนเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มนะคะมาถึงช่วงตะลุยกินแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่แพรชอบมากที่สุดเลยค่ะ ซึ่งถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะคะ เขามีอาหารให้เราได้เดินชิมหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยจีน อีสาน เนปาล ภูฏาน พม่า มีครบเลยค่ะ คือแบบละลานตามากนะคะ แต่ละร้านก็อร่อยๆด้วยทั้งนั้นนะคะ ขอไม่พูดเยอะแล้วนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ อือหือ อือหือ อืม วันนี้มากินจริงๆเลยนะคะ อืม หือ อาเพลง อือหือ นะคะ ร้านกุ้ยช่ายร้านดังนะคะ ร้านนี้เอง กุ้ยช่ายสะพานหันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกุ้ยช่ายกับขนมผักกาดกันนะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ก็จะเป็นกุ้ยช่ายเผือกนะคะ
กินเยอะคอแห้งหนักมากก็มากินน้ำกันดีกว่านะคะค่ะขอแนะนำร้าน อิงทีเฮาส์ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาได้สรรหาวัตถุดิบนำเข้ามาจากประเทศไต้หวันนะคะ เขามีเมนูชานมไต้หวันกาแฟ แล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงค่ะใครที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ
ไปไปไปไม่ได้ถ่าย
อย่าลืมเข้ามาแวะชิมชาไต้หวันนะคะ ร้านตั้งอยู่ใกล้กับสะพานบพิตรพิมุข ห้ามพลาดเลยนะคะ ร้านนี้
นี่หมาล่าร้าน ร้านที่ออกรายการทีวีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ ชวนป๊าป๊ามา ร้านนี้ที่ออกทีวีอ่ะ ชามะนาว โอสือองอ่าง นี่อะไร
ห้าลูกค่ะค่ะ อืม อาหารที่เราสั่งนะคะ
เป็นชีสก้อนเลยอ่ะ อ่า อืม เหมือนขนมปัง เป็นไงรสชาติชอบใจ โอ้ยน่ากินนะอยากกิน นะอยากลองอ่ะ นี่นอนนี่นอน ปีกล้วยมาม่าสะพานหันนะคะ นี่ยังไม่ถึงกลางทางเลย อ๋อค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขความเจริญมากๆนะคะ คิดจะทำกิจการงานใดๆ ขอให้ประสบความสำเร็จดังใจหมายทุกๆประการเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เจเจแล้ว